สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซบนัวมื้อนี้พาไก่พามากิน กับซาวน้ำกระปุ้นซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดก แกมกับบักหอยเชอรี่สดๆใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะสดๆใหม่ๆแล้วก็ได้ผักกรอบมากิน นำนิดหน่อยเนาะมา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 บ่ต้องเว้าได้ห่าง แซ่บๆกับบ่าวไก่ได้เนาะมาจวดๆมื้อนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องป้องปายเพราะว่าอยู่เฮือน บ่มี ซ่อมเนาะ ทางหลังกะมีหม่อง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะหม่องครัวบ้านๆของบ่าวไก่เนาะครัวเด้ยชมบรรยากาศสดๆเลย ทางหลังกะครัวหกๆแหน่น้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะๆจังซี่ล่ะบ้านๆเฮาอยู่บ้านอยู่นาเนาะ อยู่บ้านบ่าวไก่เองมื้อนี้บ่าวไก่มาแซ่บๆอยู่ประเทศลาวเนาะแซ่บๆอยู่เฮือนพ่อเฒ่าเฮือนพ่อเฒ่าเนาะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะยังแอมไม้พัดแถบคือเก่าอยู่เนาะบ่มีเงินซ่อมแซมเนาะ บ่ต้องเบาได้ห่างแซ่บๆก็ไกลเลยเนาะจวดๆขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ หอยคือว่าบักไง สดๆเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากห่างหายไปหึงเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปกิน มื้อนี้บ่ไกลมีโอกาสได้ถ่ายเนาะ บ่ไกลบ่ได้ไป บ่ไปไร่บ่ได้ไปสวนมื้อนี้เนาะวันหยุดหยุดหนึ่งวัน หยุดหนึ่งวันบ่ไกลก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมนำกันเนาะ พี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวไก่เนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อบ่สุภาพประการใดก็ขออภัยด้วยนะ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขทุกคนเนาะ หอยเชอรี่ก็ไปเยื่องเอา ตอนคืนเนาะ ไปเยื่องตอนคืนเอาแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเอ้ยพี่น้องเอ้ย หลังจาก มาแต่กรุงเทพกรุงไทย กลับมาบ้านก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน มาเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนแล้วก็กลับไป สู่งานต่อคือเก่า แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาร้ากับปลาร้าเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ปุ่นอยู่บ้านแซ่บเอ้ยปุ่นอยู่บ้าน ครัวของอยู่บ้านๆจังซี่เนาะครัวประเทศลาวเนาะ ดังพื้นดังทานมีเตาแก๊สเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน แบบเมื่อกี้ก็ยังดังพื้น ใส่ทานใส่พื้นคือเก่า บางเทื่อก็ดังพื้นบางเทื่อก็ดังทานเนาะ ใส่ประกอบความตำคุงกันนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่มือเนาะ FC ทุกคนเนาะ หัวหอยหัวบักยัง หัวใหญ่ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นนุ่มข้าวปุ้นเขาบีบเองอยู่บ้าน แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอด สดคักๆ แมวอยากกินน้ำ แมวก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย เหลือหน่วยสุดท้าย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย คำตาสวด ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย คำตาสวด เอาก็จะครับพี่น้องเอ้ย ยังคิดฮอดอยู่ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่ไก่กะเอาซั่วข้าวปุ้น แกมกับหอยเชอรี่แซ่บๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปกับบ่ไก่ขอฝากคลิปนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่ไก่เด้อเพื่อจะบ่พลาด คลิปของบ่ไก่เนาะ ก็คลิปใหม่ๆของบ่ไก่เนาะ ได้เถือแซ่บเด้อสบาย